SAN Danchou. ก่อนจะเริ่มกันผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง SAN Danchou นะครับ สำนักพิมพ์อาเทนาเป็นสำนักพิมพ์แนวแฟนตาซีเยาวชน สามารถอ่านได้ทุกเพศทุกวัย หากสนใจสามารถเข้าไปสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page Athena Publishing House และตามร้านหนังสือทั่วไป ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ และต่อไปจะเป็นประกาศสิทธิพระเจ้าจากห้วงลึกในครั้งนี้ครับ จงมุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหวต่อไปเถิด นักเดินทาง จากพี่เดชเองจ้า และขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่สมัคร member ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ SAN คุงครับ หลังจากเล่นมานะครับ เกือบครบ เจ็ด วันก็คือวันนี้เป็นวันที่ หก นะวันที่ทำคลิปเนี่ยสำหรับตัวละครคาซึฮะ ผมคิดว่าผมเข้าใจคอนเซปต์ของเขามากพอละ แล้วก็พื้นฐานเล่นยังไงดีกับทีมไหนนั่นนู่นนี่ยังไงบ้าง โดยที่ยังไม่ได้ไปเจาะลึกในเรื่องของตัวเลขในการหาอาวุธมาให้เขาอะไรเงี้ยนะครับ และนี่ก็คือการรีวิวไคเดฮาระคาซึฮะของผมนะครับ เกณฑ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะมีอยู่ ห้า ประเด็นหลักนะครับ ก็คือ มีตัวนี้แล้ว game changing แค่ไหนนะครับ สอง คือมีความจำเป็นไหม สาม คือราคาที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันแพงไหม และ สี่ กับ ห้า คือ ใครที่จะต้องการคาซึฮะกับใครที่จะไม่ต้องการคาซึฮะนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย Game Changing ด้านการเปลี่ยนเกม คาซึฮะเนี่ยเปลี่ยนเกมสำหรับทีมที่ทำ damage ระยะประชิด หรือต้องทำ damage อยู่บนพื้นเท่านั้นนะครับ ด้วยการ ซี ซี จากสกิล E ซึ่งมันทำให้ตัวละครที่ตีใกล้มันได้ประโยชน์มากกว่าใช้เวนติ เพราะเวนติมันทำให้มอนลอย แล้วมันจะมี character บางตัวที่ตีมอนบนนั้นไม่ถึง หรือตอนที่เราใช้ซูโคสการรวบของซูโคสเนี่ยใครนึกออกนะสกิล Q เธอก็จะกระจายกระจาย swirl ใช่ป่ะมอนมันจะไม่รวมมาอยู่ตรงกลางอ่ะเราก็อาจจะตีลำบาก นั่นคือจุดแรกที่ทำให้เกมเปลี่ยนก็คือมีรูปแบบการ crowd control แบบใหม่ เพื่อเสริมให้กับตัวละครที่ตีภาคพื้นดินได้ดีขึ้น และอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือตัว Passive Poetics of Fubusu นะครับ ที่จะเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุธาตุเดียวกันกับที่คาซึฮะกระจาย โดยคิดตาม Elemental Mastery บนตัวของคาซึฮะคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เช่นถ้าคาซึฮะมี Elemental Mastery หนึ่งพัน พอดีเนี่ย ตัวคูณมันก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นโบนัสธาตุธาตุนั้นๆ แจกให้กับสมาชิกทั้งตี้ เป็นระยะเวลา แปด วินาที ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยไม่ต้องรอ cooldown คือเมื่อ trigger ไปแล้วคุณจะ trigger อีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นการยืดเวลาไปอีก แปด วิ แปด วิ และทำได้หลายธาตุพร้อมกัน ก็คืออย่างเช่นคุณ swirl ไฟกับน้ำหรือ swirl ไฟน้ำไฟฟ้าพร้อมกัน มันก็ตู้มไป แปด วิ ไฟ แปด วิ น้ำ แปด วิ ไฟฟ้า แปด วิ พร้อมกันเลย ตัวละครทุกตัวในทีมของคุณจะได้รับโบนัสพร้อมกัน ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนเกมมากๆสำหรับสายกระจาย damage ทีมนะครับ ที่ไม่ได้อัด God Tier Artifact หรือว่าอัดไปให้ Main ดี พี เอส เขาตีแรงอยู่คนเดียวนะ แต่สำหรับทีมที่มี main ดี พี เอส ดีอยู่แล้วเนี่ย หรือที่ผมหมายถึงก็คือทำเวลาใน Abyss ได้ดีอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องการ damage เพิ่มนะครับ คาซึฮะก็อาจจะทำได้แค่เพิ่มตัวเลข damage ให้คุณตีแรงขึ้น แล้วก็ปิด Abyss ไวขึ้นนิดนึงเฉยๆนะครับ เกมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ส่วนทางด้านความจำเป็น ความจำเป็นเราก็ต้องดูกันที่ว่ามีใครที่ทำหน้าที่นี้แทนได้บ้างใช่ไหมครับ ตอนนี้ตัวละคร buff ทีมธาตุลมเนี่ยก็มีซูโครสอยู่แล้ว ซึ่งซูโครสเนี่ยไม่ได้ buff โบธาตุแต่ว่า buff Elemental Mastery ให้กับทีมได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ นะครับ ทีนี้ถ้าใครมีซูโครส ซี หก นะครับ skill Q ของเธอก็จะแจกโบธาตุที่กระจายอยู่ใน skill Q ของเธอนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบตัวเลข fix ๆเลยอะเนาะ แล้วก็ซูโครสเนี่ยก็เป็นผู้ใช้สื่อเวททำให้ถือไอ้สมุด Dragon Slayer เพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครตัวหนึ่งได้ คือเอาจริงๆเนี่ยซูโครส ซี หก เนี่ยก็ทำในสิ่งที่คาซึฮะ ซี ศูนย์ ทำได้ แต่ก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องเท่านะครับ แล้วก็ทำได้ไม่มากเท่าด้วย ใครจะยังใช้ซูโครสเนี่ยก็คือต้องจัดทีมที่มันเป็นอ่าทำ reaction ธาตุคือคุณต้องระเหยละลาย Electro Charge อะไรพวกเนี้ยเนาะ คุณจะทำ freeze comp เนี่ย คุณมีซูโครสมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ถ้าคุณมีคาซึฮะอะไรเงี้ยมันอาจจะไปเพิ่มโบธาตุนะครับทำให้ตัวธาตุน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าให้สรุปเนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนหรืออาวุธชิ้นไหนหรือ artifact เซตไหนที่ใช้แทนคาซึฮะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับทรัพยากรที่คุณลงกับทีมด้วย ถ้าคุณไม่ได้ต้องการ damage แล้ว คุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้คาซึฮะ ทีนี้ด้านราคา แล้วก็ทรัพยากรที่จะเสียเมื่อคุณมีคาซึฮะ ราคาที่คุณจะแลกก็นั่นแหละ กาชาเนาะ แล้วก็การใช้ Artifact เซตสี่ชิ้นที่คุณจะให้เขามากน้อยแค่ไหนเกมก็ไม่ได้บังคับคุณ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการ damage ก็ไปวนหาเอา แต่ว่าถ้าเกิดต้องการแค่ support ก็หาแค่ อี เอ็ม แล้วก็จบ คุณอาจจะต้องใช้ Ion Sting นะครับ แล้ว Ion Sting เนี่ยตอนนี้คือผมไม่รู้จะเอาไปใช้กับตัวละครไหนได้อีกอะ่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไม่มีคาซึฮะมาผมก็เอาไปให้ตัวเอกลมถือแล้ว นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้ว <laughs> เพราะงั้นไอ้ทรัพยากรที่ลงในอาวุธอะลงให้กับอาวุธอะทั้งอะไรนะ คุณอาจจะมองว่ามันมีแร่ใช่ปะแร่มันเป็นอีก currency หนึ่งก็ไม่น่าจะเสียหายแต่คุณอย่าลืมนะ คุณระหว่างทางนั้นอะคุณเสียเงินใช่ไหมคุณเสียเรซินไปฟาร์มไอ้อะไรอะตัวอุปกรณ์การอัพอะในการเลื่อนขั้นอะใช่ไหมนั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเสียให้กับ Ion Sting เพื่ออะไร Elemental Mastery ใช่ปะซึ่งเออตอนเล่นจริงอะบางที Elemental Mastery มันก็แค่เพิ่ม damage ให้เพื่อนอีกแบบนิดๆหน่อยๆอาจจะแบบอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆมันก็เยอะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเทียบกันอะคุณไปใส่อาวุธที่มันได้ Energy Recharge เพื่อทำให้คาซึฮะที่มี skill Q ต้องการ Energy ถึง หกสิบ เนี่ย ให้ช่วยเขาปล่อย Q ได้เยอะๆ เออ มันจะช่วยมากกว่าไหมอะไรเงี้ยในการชงธาตุบางทีมนะครับ อันนี้ก็ไป balance เอาเองแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้อมูลอาวุธผมไม่ได้ทำไว้ให้ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะปั้น Iron Sting แล้วก็ไม่ไม่ได้มีหลายชิ้นนะครับ ก็ไปหาช่องที่เขามีไปดูเอาได้ ทั้งต่างชาติแล้วในไทยมีเยอะผมเห็นแล้ว นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เกณฑ์ข้อ สี่ ข้อ ห้า ใครควรมีหรือใครที่ไม่ต้องการคาซึฮะ เริ่มจากใครควรมีคาซึฮะก่อน ผมบอกเลยนะ คนที่ต้องการคาซึฮะเนี่ยมี สอง อย่างที่คุณจะมองเข้าไปก็คือ หนึ่ง คุณขาด damage คุณต้องการ damage คุณเลยต้องการเขา กับ สอง คือ คุณต้องการรูปแบบ Crowd Control ที่ไม่ใช่เวนติ ที่ไม่ใช่ซูโคสที่ไม่ใช่ตัวเอกลม หลังจากที่ได้ลอง test ทีมดูหลาย ๆ ทีมแล้วนะครับ สิ่งที่ชัดเจนที่เห็นเลยคือ พวกทีมที่ตีอยู่บนพื้นเป็นหลักจะชอบคาซึฮะครับ ไอเวนติกับซูโคสมันช่วย ซี ซี ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในทีมที่ทำ damage เหล่านั้นนะครับ ถึงคุณจะมีพวกตัวละครอย่างแบบอะไรนะ หูเต่าอะไรเงี้ยที่มันตีใส่ Q ของเวนติโดนบ้างไม่โดนบ้างมันก็ อาร์ เอ็น จี อ่ะคือมันโดนไม่ครบตัวนะครับ จากที่ผมเล่นดูเออผมรู้สึกมันดีขึ้นระเบิดคลีเงี้ยคาซึฮะรวบได้ดีมาก หูเต่าเงี้ยรวบมอนได้ดีมาก หูเต่าแบบปาดแบบคุณภาพมาก เมื่อเทียบกับเวนติกับซูโครส และนั่นก็คือทางฝั่งของคนที่อาจจะควรเปิดคาซึฮะในระยะยาว ถ้าเกิดคุณมีตัวละครเหล่านั้นแล้วคุณอวยมากนะครับ ทีนี้ใครบ้างที่จะไม่ต้องการคาซึฮะ ถ้าคุณไม่ใช่เป็น main ธาตุลม main ธาตุหินก็ไม่ต้องการคาซึฮะ ถ้าเกิดทีมคุณเป็นทีมอย่างตาตาเกลียอะไรเงี้ย คุณใช้เวนติอาจจะดีกว่าก็ได้ เพราะว่าอ่าตาตาเกลียมันตีสูงอยู่แล้วใช่ปะใช้คู่กับเวนติได้ แล้วส่วนใหญ่ทีมที่เล่นกับตาตาเกลียต้องการ Energy Recharge นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นไปโตวิเชียวหรือว่าจะเล่นทีมไฟกับเสียงหลิง คุณต้องการ Energy Recharge ดังนั้นเวนติมันเหมาะกว่าแน่ ๆ อยู่แล้วละครับ เพราะมันจะทำให้ Q up time ของเพื่อนคุณไม่ขาด แล้วคาซึฮะมัน ซี ซี ได้ไม่นานเท่าเวนตินะครับ คุณจะเล่นชายหรืออะไรพวกเนี้ยคุณจะต้องอยู่ในโหมดมีดนานๆใช่ปะคาซึฮะมันรวบให้คุณแป๊บเดียวมันอาจจะกระจายกลับไปอีก เพราะงั้นมันอาจจะมันอาจจะยาก มันอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้น จริงๆแล้วผมเชื่อว่าพอเห็นว่ามันเป็นธาตุลมก็น่าจะมีคนที่ มองหาวิธีเอาตัว Q skill Q ของคาซึฮะที่มันอยู่ แปด วิเนี่ยมาเล่นกับทีมชงธาตุใช่ป่ะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเปิดเนี่ยนะครับคุณควรจะมาดูก่อนว่า skill Q และ skill E ของคาซึฮะในการ swirl เนี่ยเออถ้าเกิด swirl มอนหลายตัวมันจะเลือกธาตุไหน เราต้องมาทำความเข้าใจหลักการทำงานของ skill คาซึฮะกันก่อนนะครับ skill Q ของคาซึฮะจะทำ damage ธาตุลม หนึ่ง ทีตอนกดใช้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะสร้างธาตุลมกระจายธาตุหนึ่งธาตุนะครับ เป็นระยะเวลา แปด วินาที ใช้ Energy หกสิบ แล้วก็มีเวลา cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินะครับสำหรับธาตุที่คาซึฮะจะเลือกมาทำกระจาย แปด วิเนี่ย มันมีการเลือกตามลำดับของธาตุในเกมตามนี้เลยนะครับ คุณลองเปิดหน้า Resonance ธาตุขึ้นมาดูนะครับ ในธาตุนั้นน่ะมันจะเรียงจากบนลงล่างไว้เลย คือธาตุไฟ น้ำไฟฟ้า น้ำแข็งนะครับ ถ้าไล่ตามนี้โดยที่ไม่นับธาตุลมกับหิน คาซึฮะจะเลือก swirl ธาตุตามนี้เลยครับ มากระจาย อย่างเช่น ถ้าคุณกด E หรือกด Q ใส่ slime สี่ตัวพร้อมกันนะครับ มันจะเลือกธาตุไฟจากตัว slime ไฟเสมอ หรือถ้าไม่มีธาตุไฟมันก็จะเลือกน้ำเสมอ แล้วถ้าไม่มีน้ำกับไฟมันก็จะเลือกไฟฟ้าเหนือน้ำแข็งเสมอนะครับ กฎนี้ใช้ได้ทั้งสกิล E และสกิล Q นะครับ จากการ test มาแล้ว แต่มีจุดที่ต่างกันเล็กน้อยของการใช้สกิล E กับสกิล Q ก็คือสกิล E เนี่ยจะเลือกธาตุจากตัวเองและธาตุที่ติดตัวมอน หรือก็คืออ่าสิ่งของอะนะเอามาคิดด้วยพร้อมกัน อย่างเช่นว่าถ้าคุณมีไฟฟ้าติดตัวอยู่ใช่ปะธาตุไฟฟ้ามันติดตัวคาซึฮะ คุณกระจายใส่มอนข้างๆที่มันติดไฟกับน้ำนะครับ ตอนที่คุณกดทุ่มโจมตีมาเนี่ย damage ที่กระจายลมออกมาเนี่ยจะเป็น damage ธาตุไฟนะครับ แม้ว่าตอนที่ตอนนั้นน่ะตอนที่คุณกดรวบอ่ะคุณจะติดธาตุไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดคุณ swirl ติดไฟเมื่อไหร่อ่ะมันจะกลายเป็นไฟนะครับ แม้ว่าคุณจะติดไฟฟ้าก็ตาม แต่กับสกิล Q อ่ะถ้าคาซึฮะตัวติดไฟฟ้า แล้วตีใส่ธาตุไฟกับน้ำเหมือนเดิมนะ ตอนที่คาซึฮะกำลังอยู่ในแอนิเมชันสกิล Q เนี่ย ก่อนที่คาซึฮะจะสะบัดดาบนะครับ มันจะมีแอนิเมชันสะบัดดาบนิดนึงอ่ะ ถ้าเกิดตัวคาซึฮะยังติดไฟฟ้าอยู่สกิล Q ของเขาจะกระจายไฟฟ้านะครับ แม้ว่าคุณตีโดนไฟโดนน้ำก็ตาม ซึ่งในตรงเนี้ยทำให้เราต้องระวัง ถ้าเกิดเราอยากที่จะ swirl ธาตุไหน แล้วระหว่างนั้นอ่ะ เออ ระหว่างที่เราอยู่ใน iframe อ่ะ เราไม่โดน damage ก็จริง แต่เรายังมีโอกาสติดธาตุจากการโจมตีของมอนได้นะครับ คืออย่างเช่นถ้าเกิดคุณโดนอากะใช้สกิล Q หลบ Abyss Lector ใช่ป่ะ แล้วคุณติดไฟของเบนเน็ตอยู่เออกะว่าจะ swirl ไฟ มันล้างโล่ไฟฟ้าของเลกเตอร์เงี้ย แล้วเลกเตอร์มันตีไฟฟ้าใส่คุณพอดีอ่ะ คุณจะติด overload แล้วตัวคุณจะว่างเลยนะ คุณจะไม่มีธาตุ แล้วคุณก็ไปตีใส่เลกเตอร์ที่มันเป็นธาตุไฟฟ้า คุณจะ swirl ไฟฟ้าทันที อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ก่อนที่คุณจะกด Q ถ้าคุณมีธาตุที่อยากจะ swirl ที่มันติดตัวอยู่ คุณต้องรอตอนที่มอนมันไม่ตีคุณ คุณจะได้ swirl ธาตุนั้นชัวร์ๆนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าใจสกิล Q กันแล้วเนี่ย เราไปดูทีม comp กันว่าคุณจะเอาไอ้ Q เนี่ยไปใช้ยังไงบ้าง แล้วมันจะมีปัญหากับทีมไหนบ้าง ที่บางทีคุณจินตนาการไว้ว่าจะเอาคาซึฮะมาใช้ตรงนี้แต่จริงๆ พอใช้จริงมันใช้ไม่ได้ ก็คือทีมระเหย ทีมละลายนะครับ ที่ต้องเอาไฟจบน้ำหรือเอาไฟจบน้ำแข็งนะครับ ที่ท่านี้มันชัดเจนที่สุดก็เพราะว่าถ้าเกิดเราจะ swirl อะไรก็ตามใช่ปะมันมักจะเลือกไฟเสมอ สมมุติเรากด Q ไปใส่ตัวไฟกับน้ำทั้งๆที่เราต้องการจะแบบชงน้ำให้ตัวไฟมาจบอะไรเงี้ย แต่มันจะเอาไฟมาไง แล้วทีนี้ไฟมันก็จะ swirl แล้ว main damage คุณเป็นไฟอยู่ใช่ปะคุณก็จะไม่ได้น้ำมาชงอย่างที่คุณหวังว่าไว้อะนะครับ อืม หรือถ้าเกิดอ่ายิ่งเป็นน้ำแข็งยิ่งแล้วเลยเนาะ ดังนั้นสำหรับใครที่เป็น main ธาตุไฟ คุณดูก่อนนะ ถ้าเกิดคุณจะกดคาซึฮะมา support อ่ะ คุณโอเคไหมกับการที่มันจะ swirl เป็นไฟ แล้วช่วงเวลานั้นอ่ะมันจะไม่ได้ช่วยชงธาตุให้คุณ แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่มโบธาตุให้คุณต่อเนื่องเฉยๆนะครับ หรือเช่นเดียวกันกับใครที่จะใช้คาซึฮะเป็นตัวชง freeze comp ให้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคุณก็คงจะเป็น main damage ธาตุน้ำแข็งใช่ปะคุณก็อยากจะให้คาซึฮะมันชงธาตุน้ำให้ ผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยธาตุน้ำมันอยู่เหนือธาตุน้ำแข็ง มัน swirl น้ำแน่ๆนะครับ เวลาที่ไปตีน้ำกับน้ำแข็งพร้อมกันอ่ะ มันมันชงน้ำให้คุณแน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคาซึฮะเป็นตัวละครธาตุลม ไม่ใช่ตัว apply น้ำที่ดีขนาดนั้นใน freeze comp มันหมายความว่าคุณได้ damage ธาตุน้ำกับน้ำแข็งเพิ่มขึ้นจริงจากโบนัสธาตุที่เขาแจกให้ แต่คุณไม่ได้ freeze มอนตลอดแน่ๆ เพราะว่าถ้าคุณเอาคาซึฮะออกไปแล้วใส่ตัวน้ำที่มีหน้าที่ชงธาตุมาเลยอย่างโมนาอย่างชิงชิว มันช่วย freeze แช่มอนได้ดีกว่าแน่ๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือในกรณีที่คุณขาด damage ไง คุณถึงต้องมองหาคาซึฮะ ดังนั้นถ้าเกิดทีมคุณ damage ดีอยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะเอาคาซึฮะมาช่วย damage ด้วยมาช่วยชงด้วยอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณใช้ตัวชงไปเลยเหอะ อืม ที่มันเป็นน้ำเลยอะไรเงี้ยครับแล้วให้ตัว damage ของคุณนะทำ damage ต่อไป มันดีกว่ากัน มันไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยนะครับ ก็ไปลองดูทีมให้ดีแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็ขึ้น live test ทีมไปแล้ว อาจจะไม่ได้ test ครบถ้วนแต่อาจการใช้จริงของผมเป็นยังไงเออ ด้วย skill play ที่ไม่ได้มากมายอย่างผมเนี่ย เป็นยังไงเข้าไปดูได้นะครับ ที่ผมเคย test เอาไว้ ด้วยหลักการเลือกธาตุตรงนี้นะครับทำให้คุณต้องไปมองมาก่อนว่าในทีมของคุณเนี่ย จะใช้คาซึฮะมาชงธาตุอะไร แล้วมันจะติด bug ตรงไหน หรือว่ามันจะเล่นยากเกินไปไหมมันคุ้มหรือเปล่า ลองหาข้อมูลดีๆก่อน ผมเชื่อว่ามีหลายๆ คนที่เขา test comp หลายๆ comp ให้ดูแล้วนะครับ ทั้งไทยและต่างชาติก็ไปหาข้อมูลดูกันก่อน โดยรวมการรีวิวตรงนี้ด้วยเกณฑ์ของผมนะ คาซึฮะเนี่ยถือเป็นตัวละครที่จะว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นขึ้นกับคุณเลยนะครับ ว่าเออ ถ้าเกิดคุณยังขาด damage อยู่ คุณจะเอาเขามาช่วย damage ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขาด damage คุณก็อาจจะไม่ต้องการเขาเลย ถ้าคุณไม่ได้มองเรื่องการ ซี ซี รูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งเออถ้าเกิดคุณไม่ได้ขาด damage แต่ว่าการ ซี ซี แต่เดิมมันลำบากที่มีอยู่แล้วมันลำบาก คาซึฮะจะเป็น ซี ซี แบบใหม่ที่มาช่วยทีมคุณได้ไหม เออ ก็ไปดู ถ้าเกิดมันดีก็เอา แต่โดยรวมแล้วนะ ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ balance นะครับ ไม่ได้ถึงกับจำเป็นต้องมี แต่คือถ้ามีมันก็จะดีมากสำหรับคนที่มีหลายทางเลือกแล้วแบบเข้าสู่ end game แล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยอยากหาทีมใหม่เล่นอยากอ่า ซี ซี ได้ดีขึ้นมีวิธีให้เลือกเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ควรจะมีคาซึฮะติดไว้นะครับอืมแต่ถามว่าจำเป็นไหม โดยรวมแล้วไม่จำเป็นนะครับ และแน่นอนว่าเรื่อง damage ที่คุณต้องการจากเขาอ่ะ คุณอาจจะหาเอาจาก Artifact ก็ได้ ถ้า Artifact คุณดีอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่ต้องการโบธาตุจากตัวคาซึฮะมาช่วยทำเวลาแล้วก็ได้ นะครับ ก็เป็นประมาณนั้นสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ เช่นเคยนะครับ การรีวิวนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผม และเวลาเราจะกดหรือไม่กดอะไร เราก็ต้องพิจารณาเรื่องความชอบและความสุขในการเล่นด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะกดหรือไม่กดดี ก็ลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียตามนี้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากนี้จะเป็นบิวตัวอย่างนะครับ ที่ผมไปบิวมา แล้วก็ตัวละครในทีมที่เลือกมาใช้มันก็เป็นตัวละครที่ boost อยู่ด้วยรวมกับตัวฟรีก็คือเสียงหลิง ก็หวังว่าจะใช้ดูพิจารณาการกดตู้นี้กันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ
料理の時間。
諦めて。
風を知れ。
全力攻撃。
もみちばを散らま。
許さない。震えなさい。
師匠の技を食らいな。熱々でしょ。
燃えろ。
はっ、そこだ。
諦めて。
冒険。
許さない。
みんながそばにいて。
参る。それ。はっ。
眠るのよ。諦めて。
燃えろ。またかわせなかった。くらえ。全力攻撃。
雲が仮。はっ。
話が通じないならた
燃えろ。
し。
熱々でしょ。
風の行く先を。そこだ。
燃えろ。みんながそばにいてくれれば。
諦めて。
はっ、それ、はっ、つ。風のむた、雲の行く。
やった
風を知れ。
バーディクト。
はっ、ほれ。はっ。行こう。
全力攻撃。せ
風の、はっ、ふっ、もみちばを散らま。
話が通じないなら叩く。
許さない。震えなさい。
風を、それ。はっ。
燃えろ。はっ。みんなは俺が守る。
風のむた、雲の行く。
諦めて。
風の、はっ、そこだ。
せい。
眠るのよ。はっ。
はっ、ほれ。
くらえ。
痛いかも。
許さない。
みんながそばにいてくれ。
風を、それ、風の歌、雲の。
料理のじ。
眠るのよ。はっ。
そこだ。よっ、くらえ。
諦め。
風の行く先を。はっ。
みんなは俺が守る。
パーディクト。許さない。
もみちが散らまく惜しみ、風の赴くままに。
冒険だ。
ゴバ
くらえ。
はっ、せい、そこだ。
みんながそばにいてくれれば。
はっ。眠るのよ。
料理のじ、話が通じないなら。
風を、はっ、はっ、風の歌、雲、はっ。
くらえ。